สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาเพาะเมล็ดทานตะวันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะแช่เมล็ดทานตะวันไว้ก่อนนะคะ ประมาณครึ่งวันหรือ 12 ชั่วโมงนะคะ ด้วยน้ำอุ่นค่ะ อันนี้คือเมล็ดทานตะวันที่เตรียมไปแล้ว2 ขีด 200 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะกุดให้มันจุ่มน้ำลงไป แช่ไว้ 12 ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะเอามาบ่มอีก 12 ชั่วโมง แล้วเราก็จะไปเตรียมลงในภาชนะที่เราจะเพาะกล้า 7-8 วันก็ได้กินแล้วค่ะ เมื่อเราเตรียมเมล็ดทานตะวันเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมดินสำหรับปลูก แล้วก็ภาชนะที่จะใส่นะคะ เราก็จะเตรียมกล่องอาหาร กล่องอาหารนี้เราจะมาเจาะรูเพื่อให้น้ำระบายน้ำออกมานะคะ แล้วเราก็จะเอาดินที่เราผสมไว้เตรียมไว้ใส่เข้าไปในกล่องพอประมาณนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปให้พอดีกับที่เราจะเพาะกล้าเมล็ด ทำไปเรื่อยๆจนครบ กล่องอาหารที่เราได้มาเราก็จะไม่ทิ้งค่ะ พอได้มาเราก็จะมาล้างแล้วก็เจาะรูไว้สำหรับเพาะกล้าเมล็ด ต่อไปเราก็จะใส่เมล็ดลงไปเมล็ดทานตะวันหลังจากที่เราแช่น้ำอุ่นแล้ว เราก็จะเอาขึ้นมาบ่มไว้ประมาณ 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เพื่อให้รากมันงอกมากๆค่ะ นี่ค่ะที่เราบ่มไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็เตรียมดินเสร็จเราก็จะมาโรยลงไปในกระถางแบบนี้ค่ะ ในกระถางที่เราเตรียมดินไว้แล้ว ให้มันพอดีที่มันจะงอก ทำไปจนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินมาโรยข้างหน้าอีกค่ะ ให้มันทับต้นลงไป
อืม
นี่ แบบนี้ค่ะ เมื่อเมล็ดทานตะวันมันงอกแล้วเราบ่มไปแล้วได้เวลาแล้วเกิดรากแล้วเราก็จะเอามา ใส่ใน กล่องที่เราเตรียมดินไว้สำหรับเพาะนะคะ โดยวางลงไปห่างๆ เพื่อต้นงอกขึ้นมาจะได้สวย เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินมาทับข้างบนอีกแล้วก็รดน้ำ นี่ค่ะ เมื่อโรยเมล็ดเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินมากลบอีกนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ แล้วก็เก็บซ้อนกันเลย ซ้อนกันเพื่อจะให้เมล็ดงอกขึ้นมาสวย ซ้อนกันสัก 2-3 ชั้นก็ได้ อันนี้จะซ้อนแค่2นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป ไว้ในที่ไม่โดนแดดค่ะ เมื่อเราใส่กล่องเสร็จแล้วเราก็จะเอากล่องซ้อนกัน2ชั้น แล้วมาเก็บไว้ในที่ไม่โดนแสงแดดค่ะ2 วันเราจึงจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยายเพาะกล้าต้นอ่อนทานตะวันมาได้7 วันแล้วนะคะ บัดนี้ก็จะ เก็บไป รับประทานได้แล้วค่ะ การเก็บก็ไม่ยากนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดให้เสมอดินเลย แล้วก็ล้างน้ำเท่านั้นเอง สำหรับในกระบะนี้ได้เก็บไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้ก็เหลือส่วนที่ยังไม่งอก ก็งอกขึ้นมาแล้ว สามารถเก็บไปรับประทานได้เลยค่ะ วิธีเก็บต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็จะใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ที่เป็นเปลือก แล้วก็แกะออก ใส่น้ำ คือเมื่อเราเพาะกล้าได้ 7-8 วันแล้ว ต้นมันถูกแสงแดดมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เก็บได้นะคะ รับประทานได้เลย